เมื่อหลายสิบปีก่อน สีหนุวิลล์ เมืองชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา หันหน้าเข้าหาอ่าวไทย เคยเป็นเมืองตากอากาศจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่หลังจากนั้น สีหนุวิลล์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อรัฐบาลกัมพูชาที่มุ่งเน้นการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อก้าวสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่งในนโยบายของรัฐบาลคือการเปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนได้อย่างเสรี โดยเฉพาะกับกลุ่มทุนจากประเทศจีน โดยเฉพาะในกำปงโสมที่รัฐบาลเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลล์ ซึ่งเริ่มพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด เปลี่ยนเมืองท่องเที่ยวชายทะเลให้เป็นเมืองใหญ่ที่มีโครงการก่อสร้างคอนโด โรงแรม คาสิโน ร้านอาหารและศูนย์การค้าผุดขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตาม ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลกัมพูชาประกาศห้ามเล่นคาสิโนออนไลน์ทั่วประเทศจากแรงกดดันของรัฐบาลจีน เหตุผลเพราะอุตสาหกรรมนี้ถูกกลุ่มแก๊งอาชญากรจีนใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงผู้คนที่ดูดเงินไหลเวียนเป็นจำนวนมหาศาล และนั่นส่งผลให้กลุ่มทุนจีนเริ่มถอนทุนกลับประเทศ ชาวกัมพูชาจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาทำงานในสีหนุวิลล์อีกมากมายมหาศาลต้องตกงาน อาคารทิ้งร้างสร้างไม่เสร็จกว่าพันแห่ง เป็นเพียงการพักการลงทุนชั่วคราว นักวิชาการกัมพูชา ประเมินว่านักลงทุนจีนจะกลับมาหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลาย นี่เป็นมุมมองของนักวิชาการที่มีต่อสถานการณ์สีหนุวิลล์ เมืองชายทะเลของกัมพูชาขณะนี้ เกือบสามปีที่ไม่มีการก่อสร้าง แคมป์คนงานร้าง เครื่องจักรถูกปล่อยทิ้ง อาคารก่อสร้างไม่เสร็จถูกทิ้งไว้ในสภาพครึ่งๆกลางๆ สภาพเช่นนี้มีให้เห็นทั่วสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งคือจำนวนโครงการก่อสร้างอาคารที่ยังไม่มีการก่อสร้างต่อในสีหนุวิลล์ หนึ่งในนั้นคืออาคารสูง หก ชั้น อยู่ไม่ห่างจากรูปปั้นสิงโตคู่สีทอง สัญลักษณ์ของสีหนุวิลล์ ใต้อาคารปรากฏเอกสารจากเจ้าของที่ดินแจ้งยกเลิกการเช่าที่ดินติดประกาศไว้ เอกสารลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อหาระบุว่าเจ้าของที่ดินที่เป็นชาวกัมพูชาต้องให้นายทุนชาวจีนในฐานะผู้เช่าที่ดินทราบว่าค้างค่าจ้างค่าเช่าที่ดิน สอง เดือน รวมค่าปรับคิดเป็นเงินประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท หากไม่ชำระภายในวันที่ ห้า หลังจากประกาศ สัญญาจะเป็นอันยุติ ส่วนสิ่งปลูกสร้างและเงินมัดจำทั้งหมดจะตกเป็นของเจ้าของที่ดินทันที โควิด สิบเก้า คือต้นเหตุที่สีหนุวิลล์ซบเซา ฮงวานนาค ผอ.สถาบันความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศกัมพูชา ใช้คำว่าพักการลงทุนชั่วคราวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนจีนในสีหนุวิลล์มากกว่าจะใช้คำว่านักลงทุนจีนทิ้งสีหนุวิลล์ เพราะเขามองว่านั่นเป็นเรื่องเกินจริงและสร้างความเสียหาย เขาบอกว่าโควิด สิบเก้า เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างโครงการต่างๆในสีหนุวิลล์หยุดชะงักส่วนนโยบายปราบปรามพนันออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีผลให้นักลงทุนจีนทิ้งสีหนุวิลล์อย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกต หรืออาจจะกล่าวได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องน้อย สภาพตึกร้างต่างๆที่เห็นในสีหนุวิลล์นักลงทุนชาวจีนไม่ได้ทิ้งไป แต่เป็นการพักการลงทุนชั่วคราวผอ.สถาบันความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศกัมพูชามองว่าโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจและส่งผลกระทบต่อนักลงทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะแหล่งเงินทุนที่ลดลงในช่วง สาม ปีที่โควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้นักลงทุนไม่สามารถเดินหน้าโครงการต่างๆได้รัฐบาลกัมพูชากำลังศึกษาหาทางออกให้ทุกฝ่ายทั้งเจ้าของที่ดินและนักลงทุน เพื่อให้โครงการต่างๆกว่า หนึ่งพัน แห่งที่ค้างคาอยู่เดินหน้าต่อไปได้นะครับสำหรับการเข้าลงทุนของกลุ่มชาวจีนในสีหนุวิลล์ ผอ.สถาบันความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศกัมพูชายอมรับว่ามีผลดีมากกว่าผลเสีย ส่วนผลเสียที่เกิดขึ้นเช่นปัญหาการลักพาตัว ความไม่มั่นคงภายในประเทศ รวมถึงยาเสพติด เหล่านี้เป็นปัญหาที่รัฐบาลกัมพูชาต้องจัดการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้น ส่วนเสียงสะท้อนจากชาวสีหนุวิลล์หลังคนจีนย้ายถิ่นฐานนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้มีอาชีพขับรถรับจ้าง เขาทำอาชีพนี้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนั้นพื้นที่สีหนุวิลล์ยังเป็นสภาพป่า เขาบอกว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวจีนเริ่มเข้ามาลงทุนก่อสร้างอาคารหลายแห่ง การก่อสร้างอาคารต่างๆดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีอาคารตึกสูงเกิดขึ้นจำนวนมาก เช่นเดียวกันกับรายได้ของเขาที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาเริ่มสังเกตเห็นการก่อสร้างอาคารหลายแห่งหยุดลง เช่นเดียวกันกับชาวจีนที่เคยอาศัยอยู่ในสีหนุวิลล์เป็นจำนวนมากๆ ก็ค่อยๆลดจำนวนลง รายได้ของเขาก็ลดลงเช่นกัน โดยเขากล่าวว่าต่างกันอย่างมากก่อนหน้านี้เวลาขับรถเงินต่อวันประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐหาเงินได้ง่ายมาก แต่ตอนนี้ขับทั้งวันจนถึงห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนได้เงินประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์เท่านั้น ส่วนท่านต่อมานะครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้าง จนกระทั่งไซต์งานก่อสร้างถูกระงับ เขากล่าวว่า ผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไซต์งานก่อสร้าง จนกระทั่งไซต์งานก่อสร้างถูกระงับ เจ้านายจีนให้ผมอยู่ที่นี่ก่อน เขากล่าว ชาวจีนยังไม่ได้กำหนดวันก่อสร้างอาคาร นายโสภัสกล่าวว่าหลังจากทางการเข้มงวดกับข้อจำกัดในการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน แก้วเนตร ภรรยาของนายโสภัสวัย ห้าสิบ ปี ยังบอกด้วยว่าครอบครัวของเธอเริ่มลำบากเมื่อสถานที่ก่อสร้างหลายแห่งถูกระงับ เขากล่าวว่าฉันเคยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหมือนกับสามี แต่เมื่อไซต์งานถูกสั่งหยุดฉันตกงาน ลูกชายสองคนของฉันก็ตกงานเช่นกัน ทุกวันนี้ครอบครัวของเราลำบากมาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เพราะคนที่หาเงินได้คือสามีของฉันคนเดียว ส่วนเสียงสะท้อนต่อมาจะเป็นเจ้าของที่ดิน เขาบอกว่าแผงของเขาปล่อยเช่าตั้งแต่กลางปีที่แล้ว แต่ไม่มีใครเช่า เขากล่าวว่าชาวจีนเป็นเพื่อนของฉัน เขาเช่าที่ดินเพื่อสร้างอาคาร โรงแรมและแผงลอย ให้ฉันดูแลหาคนเช่า แต่หาคนเช่าไม่ได้ ราคาเช่าแผงขายแถวๆนั้น อย่างที่คุณเห็น ตอนที่จีนอยู่ ราคาอย่างน้อย ห้าพัน เหรียญต่อเดือน แต่ตอนนี้ฉันให้เช่าแค่ เก้าร้อย เหรียญต่อเดือน กลับมีแต่คนถามแล้วก็เงียบหายไป ส่วนท่านต่อมานะครับ จะเป็นคนขับรถตุ๊กๆ บอกกับ วี โอ เอ ของเขมรว่าการจากไปของชาวจีนส่วนใหญ่ยังเอื้ออำนวยต่อคนจนที่เช่าห้องพักในสีหนุวิลล์ ในตอนที่ชาวจีนอยู่ ค่าเช่าบ้านในเมืองแพงมาก ห้องละ สามร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้ในเมืองถูกกว่าเล็กน้อยที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ดอลลาร์ คนจนอย่างเราก็เช่าได้ ส่วนต่อมาจะเป็นนักวิจัยของรัฐสภาของกัมพูชากล่าวว่าการระงับสถานที่ก่อสร้างและร้านค้าได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความสวยงามของสีหนุวิลล์และจะเป็นภาระใหม่ของรัฐบาลกัมพูชา ในระยะสั้นมันไม่ใช่ปัญหา โครงสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จเหล่านั้นยังคงเป็นสินทรัพย์หากโรคโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายที่จีนเร็วๆนี้ ธุรกิจเหล่านั้นจะกลับมาดำเนินการได้ ธุรกิจต่างๆยังคงอยู่หลังโควิดนานออกไป ความจำเป็นในการแทรกแซงของรัฐบาลไม่สามารถออกจากเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทั้งหมดที่เต็มไปด้วยอาคารร้างได้ปัจจุบันนะครับ โรงแรมสีหนุวิลล์ยังเปิดให้บริการตามปกติเช่นเดียวกันกับคาสิโน มีข้อมูลว่ากัมพูชามีนโยบายสำคัญ คือการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นที่เศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐาน จังหวัดพระสีหนุวิลล์ที่ติดทะเลทางตอนใต้ของกัมพูชา และมีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นอันดับที่สามรองจากพนมเปญและเสียมราฐ จึงปักหมุดให้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ในโครงการ บี อาร์ ไอ หรือโครงการแถบและเส้นทางของจีน ส่งผลให้มีการหลั่งไหลเข้ามาของนักลงทุนจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ